วันนี้นะคะ พี่ก็จะมาให้เคล็ดลับในการที่ จริงๆคนเราเนี่ย ถ้าเราจะหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเนี่ย เรา จะต้องนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมดทุกพระองค์เลยเหรออะไรประมาณนี้เนาะ แต่ที่จริงอ่ะเราก็เราก็ไม่เคยได้ศึกษาเรื่องนี้หรอกว่า เรา สามารถนับถือแค่พระพุทธเจ้าองค์เดียวได้ไหม หรือขอพรแค่ปี่เซียะอย่างเดียวได้ไหมหรือ ขอพรแค่องค์พ่อพิฆเนศอย่างเดียวได้ไหมแล้วก็ ขอพร หลวงพ่อพระสังกัจจายอย่างเดียวได้ไหมอะไรประมาณนี้เราก็ไม่รู้กันเหมือนกันแต่ก็คงเป็นไปได้ที่เราจะนับถือแค่อย่างเดียวและทีนี้สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำตาม ถ้าเราทำตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ก็คือนั่งสมาธิ เราจะเฮงที่จะพาเพื่อนๆนั่งสมาธิในคลิปนี้ค่ะ แต่จะอธิษฐานจิตก่อนเนาะว่า ท่องนะโมตัสสะสามจบไปด้วยกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ และทีนี้เราจะขอพรปี่เซียะใช่ไหมให้ท่องคำว่าอูกาสะสัตปีเสียเมตตาจิตประสิทธิเม อูกาสะสัตปีเสียเมตตาจิตประสิทธิเมอูกาสะสัตปีเสียเมตตาจิตประสิทธิเมอูกาสะสัตปีเสียเมตตาจิตประสิทธิเมอูกาสะสัตปีเสียเมตตาจิตเมอูกาสะสัตปีเสียเมตตาจิตประสิทธิเม อูกาสะสัตปีเสียเมตตาจิตประสิทธิเมอูกาสะสัตปีเสียเมตตาจิตประสิทธิเมสมมติว่าถ้าเราจะบูชาแค่ปีเสียใช่ไหม จะพูดยังไงกับเขาให้เฮงก็บอกเขาว่าวันนี้แม่ขออัญเชิญหนูมาอยู่เหนือศีรษะแม่นะลูกนะมาช่วยแม่ทำงานนะ หนึ่งละให้เรียกลูกค้าเข้า inbox มาสั่งซื้อสบู่ล้างหน้ากับแม่เยอะๆนะลูกนะไหลมาเทมา หรือให้เงินไหลมาเทมาทุกทิศทุกทางเงินไหลมาเทมาทุกทิศทุกทาง เงินไหลมาเทมาเงินไหลมาเทมาเงินทองไหลมาเทมาเงินทองไหลมาเทมาเงินทองไหลมาเทมาบ้านเลขที่สองศูนย์เจ็ดนะลูกนะ ขอให้แม่โชคดีมีโชคลาภมีแต่คนรักเมตตานะลูกนะ ลูกค้าไหลมาเทมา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  ขอบคุณนะลูกนะที่ให้แม่โชคดีมีคนรักเมตตามีจิตใจที่บริสุทธิ์รวยมหารวยแล้วก็มีทรัพย์สมบัติมากขอบคุณนั่นที่ทำให้แม่มีสมองเงินล้าน มีเงินเหลือกินเหลือเก็บมีเงินเหลือเฟือนะลูกนะ คาบเงินมาเยอะนะลูกนะ ผลักเงินเข้าบ้านเยอะเข้าแล้วเข้าอีกเข้าไม่มีสิ้นสุดเข้าไม่รู้จบเข้าจนล้นห้องล้นกระเป๋าล้นบัญชีทุกบัญชี มีเงินเหลือเฟือร่ำรวยขึ้นรวยมหารวยรวยโคตรรวยนะลูกนะอ่ะ ขอบคุณนะลูกนะ แล้วก็ พี่จะมีสัจจะกับปี่เซียะไว้ว่า ถ้าหากว่าพี่ประสบความสำเร็จ พี่จะเผยแผ่ แล้วก็ทำวิธีการบูชา ไปทำบุญกับวัดบัวขวัญนะ เออ แล้วทีนี้เราอ่ะจะเอาเขามาใส่ แล้วก็จะปล่อยเหมือนปล่อยเช่าอ่ะ เหมือนทำเขาเป็นธุรกิจอ่ะ ให้คนได้รักและศรัทธาในตัวเขาอ่ะ นะ ลูกแม่เก่ง ลูกแม่สุดยอด เราจะ เราจะช่วยคนไปด้วยกันนะ นะ แล้วก็ปล่อยวาง แล้วในขณะที่แบบวันนี้เราได้เงินมาแค่นี้ สมมติว่าเรามีได้เงินมาพันหนึ่ง เราคืนเพื่อนไปสี่ร้อย เราซื้อสบู่สามก้อน แล้วเราก็บอกเขาว่า ตอนนี้แม่ยังไปบูชาปี่เซียะมาใหม่ไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าแม่ขายสบู่ล้างหน้าได้กำไรเป็นล้านๆ เงิน สิบเปอร์เซ็นต์ แม่จะแบ่งไปทำธุรกิจปี่เซียะด้วย ทำบุญกับหนูด้วย ทำทานที่วัดด้วย หรือทำบุญที่วัด หรือแม้กระทั่งให้แม่ให้ ให้แม่ให้พ่อให้ครูบาอาจารย์ หรือแม้กระทั่งเก็บไว้เพื่ออนาคต เราก็วางแผนการเงินค่ะ นะ ว่าเราอยากมีเงินเท่าไหร่เนาะ แล้วทีเนี้ย อย่างพี่น่ะ พี่ใช้เสียงไปเยอะเนาะ ยังไม่ได้กินน้ำเลย เดี๋ยวเราไปขอเอาน้ำก่อนนะ แล้วก็จะพานั่งสมาธิ เราจะนั่งสมาธิให้เขานั่นแหละค่ะ แล้วอย่างที่องค์พ่อพระสังฆาจารย์ก็ต้องท่องคาถาท่าน องค์พ่อพระพิฆเนศก็สวดคำว่าโอมสีคเนสายะนมหาแค่นั้นเอง อ่ะ ลอง ลอง สมมติว่า พี่จะลองดูนะว่า สมมุติว่าเราไม่มีอะไรเลย ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ แต่เราจะให้ปี่เซียะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วเราก็จะนั่งสมาธิ แล้วเหมือนเราลองศรัทธาในแต่ละอย่างดูก่อน แล้วมันจะเกิดผลลัพธ์อะไรดีในชีวิตเราไหม กับที่เชิญเขามาแล้วเราจะนั่งสมาธิให้เขาทุกวันเนี่ย เขาจะมีอิทธิฤทธิ์อะไรที่จะสามารถทำให้เรารู้ว่า เราได้ เอาหลักๆคือเรื่องเงิน แล้วทีนี้มาโชคลาภ มาลองดูว่า ลูกเราจะสามารถทำให้เรามีโชคมีลาภได้ หรือมีทำให้เรามีเงินเก็บได้ไหม หลักๆมันเป็นที่ตัวเรานี่แหละ แต่ความเฮงก็ต้องเชื่อด้วยว่าเขามีอยู่จริง อย่างเงี้ยค่ะ เราเชิญเขามาแล้วอ่ะ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง เปิดให้ปี่เซียะมาอยู่กับลูก มาทำงานช่วยลูก หนูอยากเพื่อให้คนรู้ว่าปี่เซียะของเราเฮงจริง ขอให้มีโชคมีลาภ ถูกลอตเตอรี่ สักหนึ่งใบ เอาเงินมาลงทุน บูชาทำบุญปี่เซียะ เท่านั้นเท่านี้ สมมติว่าพี่บอกว่าทำบุญสามร้อยห้าสิบบาท ก็ขอให้หนูมีเงินสามร้อยห้าสิบบาทไปทำบุญด้วยนะ ขอให้หนูได้โชคได้ลาภ ขอให้แม่ได้โชคได้ลาภนะ ถ้าเราได้โชคได้ลาภ หนึ่งแสนบาท ขึ้นไป หรือเออ พี่ก็บอกเลยนะ เราก็ไม่มั่นใจว่าเราจะได้เท่าไหร่ ขอบคุณมากนะ ที่ทำให้แม่ถูกลอตเตอรี่หกพันบาทขึ้นไป ให้เท่าไหร่แม่ก็คือค่อนข้างว่าจะเอานะคะ หกพันบาทก็ได้แสนหนึ่งก็ได้นะ ขอบคุณนะรักนะ แม่จะเอาเงินมาลงทุนทำสกินแคร์ให้สำเร็จแล้วก็มาบูชาหนูมาอยู่ด้วยนะ หนูเชื่อว่าหนูทำได้ แม่ก็ทำได้นะ เราจะสามัคคีกันนะรักนะ ไปกินน้ำก่อน เนี่ยนั่งนานๆมันก็ขาหนีบ เฮ้ย เป๊ะ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ นอนอีกเหรอ เป็นไร นอนอีกเหรอ อะไรอะไร อย่าหล่นอีกแล้วเอาไปวางต้องมาจับเลย ไปเปิดโทรศัพท์ลองดูดิไปตั้งดิโทรหาพ่อก็ได้
เอา ไม่อยาก ไม่เกลียด ตูดอะ เคยเป็น ไม่ใช่ เนี่ย
โอเคขอบคุณลูกเดี๋ยว ก็มาคอมเมนต์นะครับบอกว่าอยากให้เจเปียวแจ็คฟันจะน่ารักมากโอเคขอบคุณลูกเดี๋ยวผมจัดให้ตามคำขอนะครับแล้วก็ยังมีหลายคอมเมนต์ที่เข้ามาบอกว่าให้แจ็คฟันนะครับทุกคนขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเจเปียวนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมพาเจเปียวไปแจ็คฟันเลยเจอกันที่คลินิกครับในเมื่อพี่ๆทุกคนเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจแบบนี้ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงสักหน่อยเมื่อกี้ผมก็เลือกเป็นคลินิกแฮปปี้สมายนะครับเออเป็นคลินิกใกล้ๆบ้านผมเองนะครับก็มาถึงเนี่ยก็เข้าวัดความดันนะครับแล้วก็ตรวจสุขภาพในช่องปากนะครับว่าจะต้องทำอะไรบ้างสรุปก็คือเจเปียวนะครับเลือกที่จะถอนฟันหมดสี่ซี่นะครับแต่วันนี้ก็ถอนไปก่อนหนึ่งซี่นะครับทุกค โอ้โหจะรอดหรือเปล่าแล้วคุณหมอก็เรียกเจเปียวไปผ่าฟันทุกคนนะส่วนผมเนี่ยจะไปที่ห้องเอ็กซเรย์นะครับทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับว่าผมมาทำอะไรแน่นอนครับผมก็จะจัดฟันเหมือนกันนะครับทุกคนเพราะว่ามีปัญหาเรื่องฟันหลุดนะครับผมก็ต้องจัดฟันสิครับโอเคครับเจเปียวก็ยังไม่ออกมาจากห้องเลยตอนนี้หมอได้ไปห้องสองนะครับทุกคนเพื่อไปพิมพ์ฟันครับดูสุขภาพในช่องปากว่าต้องทำอะไรบ้างออกมาจากห้องพิมพ์ฟันก็เห็นเจเปียวนั่งคุยกับหมออยู่นะครับโอ้โหปากบวมตุยเลยไหนใครจะถอดฟันผมบ้างลองคอมเมนต์บอกหน่อยสิว่าอาการเป็นแบบไหนส่วนหมอเองก็บอกว่าให้เจเปียวใส่เหล็กได้ไหมแต่เจเปียวเลือกที่จะไม่ใส่เหล็กนะครับรอถอนฟันผมครบสี่ซี่ก่อนโอ้โหน่าจะเป็นต้นปีหน้าละมั้งโอเคเดี๋ยวรอติดตามกันเจอ รอมาคอมเมนต์
เรื่องนั่งสมาธิที่ก็ไม่ได้ถึงกับว่านะ เก่งหรือไม่ไม่ค่อยได้รู้อะไรมากมายเนาะแต่ว่ารู้แต่ว่าถ้านั่งแล้วถ้าเราสงบได้มันเคยมีโมเมนต์นั่งไปนั่งมานั่งบ่อยๆมันก็จะแบบ เคยเห็นอะไรดีๆแหละ <laughs> ก็แบบก็รู้สึกดีนะต้องนั่งเองค่ะนั่งบ่อยๆมันก็จะเปลี่ยน ให้เราไปเห็นอันนั้นอันนี้เอง แต่มันก็จะหายไปนะคะ แค่นี้แหละเคล็ดลับในการโปรแกรมจิต ในการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องเป็นตัวเราก่อน เราต้องมั่นใจแล้วก็รักตัวเองแล้วก็ตั้งใจทำแล้วก็มั่นใจในปีเซียด้วยว่าปีเซีย จะให้ในสิ่งที่เราคิดที่เราทำอยู่นะคะ แล้วก็ต้องลงตั้งใจทำแล้ววันนั้นมันจะเป็นวันของเราค่ะ นะหรือแม้กระทั่งเราสวดมนต์ก็แล้วแต่ค่ะแล้วจบคลิปนี้เราจะพาสวดพระคาถาเงินล้านเองค่ะนะคะ